แม่ทัพกุ้งเชื่อชายแดนใกล้จบ หลังเกษียณเป็นแค่ลุง ฝากลุงคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ เสียงนาฬิกาบอกเวลาหมดวาระของแม่ทัพใหญ่หลายคนในกองทัพไทย ดังขึ้นพร้อมกันในช่วงสิ้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา เหมือนประตูบานใหญ่ของยุทธจักรที่ปิดฉากผู้นำชุดเก่า แล้วผลักดันหน้าใหม่ให้ก้าวขึ้นมารับธงต่อสู้กับความท้าทายรอบทิศทาง โดยเฉพาะแนวชายแดนที่กำลังร้อนระอุอย่างยิ่ง แต่ท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านที่เต็มไปด้วยบรรยากาศสง่าเรียบง่าย สิ่งที่โดดเด่นสะกิดใจที่สุด กลับไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการทหารสูงสุด หรือแม่ทัพฟ้าคนใหม่ หากแต่เป็นการอำลาเวทีของชายคนหนึ่ง ผู้ซึ่งชื่อเล่นติดปากคนทั้งกองทัพว่า แม่ทัพกุ้ง จากลูกชาวนาสู่แม่ทัพใหญ่ พลโทบุญสิน พาดกลาง อดีตแม่ทัพภาคที่ 2 คือคนที่ใช้ชีวิตราชการกว่าครึ่งศตวรรษ ยืนอยู่แนวหน้า ตั้งแต่ลูกชาวนาธรรมดา ค่อยๆไต่บันไดสู่ตำแหน่งแม่ทัพภาคที่ 2 ผู้คุมกำลังด่านอีสานที่เชื่อมโยงพรมแดนกัมพูชา ลาว เวียดนาม ภูมิภาคที่เดือดง่ายที่สุด เมื่อใดก็ตามที่ลมการเมืองภูมิรัฐศาสตร์พัดแรง บนเวทีบรรยายวันสุดท้าย เขากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่มั่นคงว่า หลัง 1 ตุลาคมไป ผมก็ไม่ใช่แม่ทัพกุ้งแล้ว เป็นเพียงลุงกุ้ง ลุงคนหนึ่งที่ผ่านงานมาแล้วทุกอย่างในชีวิตราชการ และถือเป็นเกียรติที่สุดที่ได้ปกป้องผืนแผ่นดินไทย คำพูดที่เหมือนจะเรียบง่าย แต่มันคือประโยคที่กินใจและบ่งบอกชัดเจนว่า ชีวิตนี้เขามอบให้แผ่นดินจนหมดสิ้นแล้ว น้ำตาที่กลั่นจากเลือดและเหงื่อ แม้เป็นวันสุดท้ายในเครื่องแบบ แต่แม่ทัพกุ้งไม่ได้แค่เก็บกระเป๋าเดินออกจากกองบัญชา เขายังยืนหยัดส่งสัญญาณสำคัญถึงกองทัพไทยและประชาชนว่า สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาใกล้จบแล้ว ใช่ครับ คำพูดนี้ไม่ใช่คำทำนายลอยๆ แต่คือการประเมินจากประสบการณ์ตรงของนายทหารที่ใช้ทั้งชีวิตอยู่กับพื้นที่ร้อนแรงที่สุดของชาติ ผ่านทั้งเสียงปืน ควันระเบิด และน้ำตาครอบครัวทหารที่เสียลูกชายไปกับสมรภูมิ ระหว่างถ้อยคำบางช่วงบางตอน สายตาหลายคนที่อยู่ในห้องประชุมเห็นชัดว่า แม่ทัพกุ้งหยุดหายใจชั่วครู่ เสียงสะอื้นแผ่วๆแฝงมาในน้ำเสียงแข็งกร้าว นี่คือน้ำตาของนักรบที่คนทั่วไปอาจไม่เคยเห็น จากแม่ทัพกุ้งสู่ลุงกุ้ง สิ่งที่น่าชื่นชมคือ เมื่อเขาเกษียณราชการแล้ว แม่ทัพกุ้งไม่ได้หายวับไปจากแวดวงเหมือนสายลม เขายังรับหน้าที่ที่ปรึกษาพิเศษให้กองทัพบก เพื่อส่งต่อประสบการณ์การรบและการเจรจาที่สะสมมากว่า 40 ปี ลุงกุ้งคนนี้ไม่ใช่ลุงที่นั่งจิบกาแฟอยู่บ้านเงียบๆ แต่ยังพร้อมเป็นสมองสำรองให้กองทัพไทย และย้ำหนักแน่นว่าถึงจะเกษียณ แต่หัวใจยังเป็นทหารเหมือนเดิม แม่ทัพในใจประชาชน นอกจากแม่ทัพกุ้งแล้ว วันเดียวกันก็มีการอำลาของพลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ที่ฝากภาพประทับใจด้วยการกอด และกล่าวขอบคุณครอบครัวของ 29 ผู้กล้าหาญ 14 ประชาชนผู้บริสุทธิ์ และ 15 ทหารที่สละชีวิตเพื่อปกป้องชาติ พร้อมย้ำว่าเราคือครอบครัวนักรบเดียวกัน ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีการยกย่องบุคคลที่ช่วยกองทัพ ทั้งบุ๋มปนัดดา กัน จอมพลัง และอีกหลายคนที่ขึ้นรับประกาศเกียรติคุณในฐานะพลเมืองที่ยืนเคียงข้างกองทัพ ด้านกองทัพฟ้าก็ไม่แพ้กัน เมื่อพลอากาศเอกเสกสรร คันธา ขึ้นแท่นผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่ พร้อมประกาศชัดเจนว่า ถ้ายามได้สันติภาพ เราต้องพร้อมรบ สะท้อนถึงแนวทางแข็งกร้าวแต่ตรงไปตรงมา ที่จะทำให้กองทัพฟ้าไทย พร้อมยืนหยัดทุกยามที่แผ่นดินเรียกหา ฝากลุงกุ้งไว้ในหัวใจ การเปลี่ยนผ่านผู้นำกองทัพครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงพิธีการ แต่คือภาพสะท้อนความต่อเนื่องของภารกิจที่แม้ตัวบุคคลจะเปลี่ยน แต่หัวใจนักรบยังคงอยู่ สำหรับแม่ทัพกุ้ง หรือที่ต่อไปจะถูกเรียกว่าลุงกุ้งนั้น เขาคือสัญลักษณ์ของนักรบอีสานที่ยืนหยัดไม่ถอยหลัง แม้ถึงเวลาต้องวางดาบ แต่ยังคงเป็นลุงนักสู้ที่พร้อมส่งกำลังใจให้ทหารทุกนายในแนวหน้า ดังนั้นฝากลุงกุ้งคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องชาวไทยด้วยเถิดครับ เพราะชีวิตของเขาคือบทพิสูจน์ว่า คนธรรมดาก็สามารถกลายเป็นตำนานของแผ่นดินได้ หากทุ่มเททุกลมหายใจเพื่อชาติ
จากลูกชาวนาสะพายย่ามพระไปสอบเตรียมทหาร เป็นหัวหน้าเสือพรานชุดดำในป่าสามจังหวัดชายแดนใต้ สู่แม่ทัพใหญ่ภาคอีสาน ผู้บังคับบัญชาที่รักของลูกน้องและประชาชน และจะเป็นลุงกุ้งที่น่ารักตลอดไป จุดเริ่มต้นเล็กๆ ของลูกชาวนา เรื่องราวของพลโทบุญสิน พาดกลาง หรือแม่ทัพกุ้ง ไม่ได้เริ่มต้นด้วยเส้นทางหรูหรา หากแต่เป็นเพียงลูกชาวนาธรรมดาคนหนึ่งในทุ่งอีสาน เติบโตมาพร้อมกลิ่นโคลนสาบควาย และแรงเหงื่อของพ่อแม่ที่ก้มหน้าหาเช้ากินค่ำ แต่สิ่งที่เด็กชายบุญสินสะพายติดตัวมาตั้งแต่เล็กคือ ย่ามพระ เครื่องย้ำเตือนให้รู้จักศรัทธา ความเพียร และความกตัญญู เมื่อถึงวัยเรียนต่อ เขาเลือกเส้นทางที่ไม่ง่ายเลย สอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร ด้วยหัวใจที่เชื่อว่า ชีวิตนี้จะขออุทิศให้แผ่นดิน ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร เสือพรานในป่าสามจังหวัดชายแดนใต้ จากเด็กชาวนา วันหนึ่งเขากลายเป็นนายทหารหนุ่ม ถูกส่งลงไปทำหน้าที่ในดินแดนที่ร้อนระอุที่สุด สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตรงนั้นเองเขาไม่ได้เป็นเพียงทหารในเครื่องแบบ แต่เป็นหัวหน้าเสือพรานชุดดำ ที่ต้องนำลูกน้องฝ่ากระสุนฝ่าดงระเบิด และฝ่าความหวาดกลัวที่ซ่อนอยู่ทุกหัวมุมถนน ท่ามกลางควันปืนและเสียงระเบิด สิ่งที่เขาเลือกทำไม่ใช่เพียงรบอย่างบ้าเดือดเท่านั้น แต่คือการกอดคอประคองลูกน้องทุกคนเหมือนน้องแท้ๆ เขาเคยพูดประโยคหนึ่งที่ลูกน้องยังจำได้ขึ้นใจว่า ผมจะไม่ปล่อยให้ใครตายในป่าอย่างเดียวดาย เพราะถ้าพวกคุณเป็นลูกน้องของผม ผมก็จะเป็นพี่ชายของคุณเช่นกัน ประโยคนี้ไม่ใช่คำสวยหรู แต่มันเป็นคำสัตย์ที่เขาทำจริง ตลอดหลายปีที่เสือพรานชุดดำปฏิบัติภารกิจกลางสมรภูมิใต้ สู่แม่ทัพใหญ่ภาคอีสาน จากเสือพรานผู้กล้าหาญ วันนี้เขาไต่บันไดจนขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 คุมกำลังนับหมื่นในแดนอีสาน ประตูสำคัญเชื่อมต่อกัมพูชา ลาวและเวียดนาม นี่คือด่านร้อนของกองทัพไทย ที่ไม่เคยว่างเว้นจากแรงกดดันทางการเมืองและความมั่นคง แต่แม่ทัพกุ้งไม่เคยหวั่น เขานำกำลังพลด้วยหัวใจของคนที่เคยผ่านความเป็นความตายมานับครั้งไม่ถ้วน ไม่ใช่เพียงลูกน้องทหารที่รักและศรัทธาเขา แต่ประชาชนชาวอีสานเองก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แม่ทัพกุ้งเป็นนายทหารที่อยู่ข้างประชาชนจริงๆ เพราะเขาลงพื้นที่เสมอ นั่งคุยกับชาวบ้าน กินข้าววงเดียวกัน ไม่เคยวางตัวสูงส่งเหมือนนายใหญ่ แต่เป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ที่ห่วงใย ผู้บังคับบัญชาที่ลูกน้องรัก ลูกน้องหลายคนเล่าว่า แม่ทัพกุ้งไม่ใช่แค่เจ้านาย แต่คือพ่อ พี่และเพื่อน เขามักจะบอกกับทหารเกณฑ์ว่า เมื่ออยู่กับผม คุณไม่ใช่ทหารชั้นผู้น้อย แต่คุณคือทหารของชาติที่ผมต้องปกป้องให้ดีที่สุด ความจริงใจแบบนี้ทำให้ทุกนายพร้อมจะเดินตามเขา แม้ไปในที่ที่อันตรายที่สุด และจะเป็นลุงกุ้งที่น่ารักตลอดไป เมื่อถึงวาระเกษียณ แม่ทัพกุ้งบอกกับทุกคนว่า ต่อจากนี้ผมไม่ใช่แม่ทัพกุ้งแล้ว ผมเป็นเพียงลุงกุ้ง ลุงธรรมดาคนหนึ่ง แต่เชื่อเถอะครับ สำหรับกองทัพและประชาชน เขาไม่มีวันเป็นเพียงลุงกุ้งธรรมดา เขาคือ ลุงกุ้งที่น่ารักที่พร้อมให้คำปรึกษา เป็นกำลังใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้ทหารรุ่นหลังทุกนายว่า การเป็นทหารไม่ใช่เพียงหน้าที่ แต่คือเกียรติสูงสุดของชีวิต น้ำตาที่ไม่อายใคร ในวันสุดท้ายของชีวิตราชการ มีช่วงหนึ่งที่เขาหยุดพูดไปชั่วขณะ น้ำเสียงสั่นเครือ น้ำตาคลอเบ้า แต่เขายังคงยืนอย่างสง่างาม นั่นไม่ใช่น้ำตาของความอ่อนแอ แต่มันคือน้ำตาที่กลั่นออกมาจากเลือด เหงื่อ และหัวใจของนักรบ จากลูกชาวนาที่สะพายย่ามพระไปสอบเตรียมทหาร จากเสือพรานที่ยืนหยัดกลางดงระเบิดชายแดนใต้ จากแม่ทัพใหญ่ภาคอีสานที่ประชาชนและลูกน้องรัก วันนี้เขาคือลุงกุ้งที่น่ารักตลอดไป และนี่แหละครับ คือนิยามของทหารผู้ยิ่งใหญ่ในหัวใจประชาชน ที่ชื่อว่า บุญสิน พาดกลาง ขอสดุดีท่านแม่ทัพบุญสิน พาดกลาง เขียนโดย Hey Lao Song นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ